นี่นะคะ แม่กับลูก เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อุ้ย วันนี้สามี ว่างจากงานนะคะ อุ้ยดูขา นี่ โยไม่นาน มิกะเจออีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามเนาะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขานะคะ นี่เด้อ เดี๋ยวไม่นาน ดูนะคะ ลูกเจี๊ยบ เดินดีๆนะมิกะอันนี้ด้วย นี่ เจอบอ ว้าว นี่นะคะ ออน
Ei, eri
โอ้ กักสิ สองนะคะมาดูนะคะนี่ ว้าว โอ้โหสาม โอ้ my god เฮ้ย ดีกว่า ดูสวยงามมากเลยเนาะ เนี่ย อุ้ย ขาอวบมาก ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ โห เดี๋ยวจะให้ฝรั่งตัดขานะคะ เพราะว่ามิวตัดขาออกเยอะ <laughs> ไป ปาบปาบ นี่นะคะ เจออีกแล้วค่ะ ดูนะคะ ว้าว อยู่ค่อยตัดขานะมิกะ อุ้ยดูอันนี้ผุเลยอ่ะ ดูนะ
Leikkaa.
เดี๋ยว ฮาลานึดไว้ เห็นไหมมีคนมาเก็บแล้วนะ เอกูลู อันนี้มันเปียกน้ำเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยได้ยิน ไม่ได้ยิน เสียง นั่งดีๆนะเดี๋ยวกางเกงขาดเป้านะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูหนุ่มโลก่อนแม่
Tämä on joku erilainen sieni.
วอยกุกเอ้ยวอยกุกกะทา
Onko tässä tämä?
Joo pois.
Ei ole päällä paljon.
Joo, minä voi kotona.
Mä en tiedä mikä on.
อันนี้เห็ดผึ้งเนี่ยยังไม่เคยกินนะคะ น่าจะเป็นญาติกัน เดี๋ยวไปดูที่บ้านอีก
Mhm, vähän iso.
มันเปียกนะ มันไม่ค่อยได้ยินเสียงกรึดกรึด
Niin, vähän semmoinen pehmeä.
เดี๋ยว
Ei ole kova. <laughs> Ei suora. <laughs> Vaikea leikkaa.
เดี๋ยว สามีบอกว่าขามันไม่ได้ตรงอะมันก็ตัดขายากนะคะ ไปฝึกงานได้สามวันแล้วนะคะ พรุ่งนี้วันพฤหัสก็ไปฝึก อ่าเขาเรียกอะไรนะ ไปเข้ากะบ่าย บ่ายสอง เลิกสองทุ่ม มีลูกด้วยนะเนี่ย ห้านะ กูว่า กีวี
Joo. Ja hiekka.
ขาพิการเลยทีนี้ เห็ดขาพิการ
Tosi pikku.
เดี๋ยว ไม่ฮะแต่ เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ หาต่อ หาต่อจ้า
Hato cha.